สวัสดีครับมาพบกับรายการเรีแอคฉัน EP 23 แล้วนะครับผม รายการเรีแอคฉันเป็นรายการที่เอาคลิปทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างมานั่งดูแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะฮะก็คือคนนี้ฉันเนี่ย ใครที่ชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับใครมีอะไรเสนอแนะหรือว่าคนที่คุณรักครับแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณและเป็นการช่วยโปรโมทพวกเราด้วยนะครับ เพื่อไม่การเสียนาฬิกาเสียเวลา ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการถูกไล่ออกจากบ้านของผมนะฮะ ในประเทศตัวเองเคยเจอไหมฮะ เมื่อวาน stream อยู่ใครได้ยินก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่โดนไล่ออกจากห้องให้ไปอยู่หน้าปากซอย ช่วงนี้ถ้า stream อยู่แล้วได้ยินเสียง อย่างเงี้ยนะครับให้รู้ว่าเป็นหมีป่านะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเขาเรียกว่าเราอยู่ในป่านะครับตอนนี้เราอยู่ในป่าในดงแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีเจ้าป่านะครับเคยดูไหมฮะเป็นโขลงเลยมึง เอาละฮะก็ไปดูกันดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลานะไป มีคลิปเจ้าป่านี่ฮานะมึง มาครับคลิปแรกนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับน่าจะเป็นการออกกำลังกายอะไรสักอย่างแน่นอนครับเห็นมีนะครับเป็นผู้สาวนะครับ4คนนะครับใช้คำว่าผู้สาวด้วยนะ คงไม่ต้องบอกว่ากูคนบ้านใดนะ มี4คนนะครับกำลังเขาเรียกว่าเหมือนกับการทำกายบริหารแล้วกูไม่รู้มันคืออะไร ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับไป อ๋อเป็นการเต้นนะครับฟ้าปนี้เฮ้ยเอาดีวะเฮ้ยถือแก้วไวน์มาเริ่มเลยเอาเดี๋ยววางแก้วไวน์แล้วไงต่อวะเตอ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 ฮะ <laughs> ได้เหรอ เดี๋ยวมึงกางเกงในใช่ไหมฮะ เขากางเกงในเขาออกมาเว้ย แล้ววางแก้วไวน์ลงก็ถือแก้วไวน์แล้วก็เดิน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 เฉยเลย เนี่ยตามภาพประกอบไปนะฮะ มึง cover เสมือนเลยสัตว์ แล้วเด็ดแล้วความเป็นสีเหลืองนี่บอกโอ้โหดิ มันต้องกลัวฮะ ว่าใครจะมองเกงในเพราะกูถอดมาแล้วไอ้สัตว์ นั่นแหละถือว่าผ่านนะเนี่ยคือผ่านไปไหนก็ไปป่ะ ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยแม่งให้กูดูเลยวะเนี่ย มาครับคลิปถัดมาเป็นคลิปเกี่ยวกับผู้หญิงคนนึงนะครับใส่เสื้อสีเหลืองนะครับกำลังจะพูดอะไรสักอย่างเพื่อระบายความในใจแน่นอนครับรู้จักสีหน้าแล้วแววตาดูจริงจังพระราม8นะครับเกี่ยวอะไรพระราม8วะ เหมือนมันคล้องจองอะไรก็เลยอยากคล้องใจบ้างอ่ะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ถ้าตอนนี้คุณไม่เลือกฉันก็ไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่ถ้าคุณเลือกเขาคนนั้น
อือฮึ
เขาคนนั้นมี500ให้คุณ100
อือฮึ
บาท
อืม
ส่วนฉันมี 500ฉันสามารถหาให้คุณได้5
อือฮึ
ล้านบาท
โอ้โห
แต่ต้องรอให้ฝนหยุดตก เศรษฐกิจดีขึ้นก่อน โควิดหมดก่อน แล้วฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณนะคะ ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้
ฮะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน่อยนะคะ ถ้าตอนนี้คุณไม่เลือกฉันก็ไม่เป็นไร
ชอบความเว้าวอนอะ ดูความขอโอกาสอะมีความแบบจริงใจ มีช็อตหนึ่งมีการแบบเฮ้ยเหี้ยมันหมดเวลาให้วะมันหมดความเว้าวอนยังวะ ถึงมันจะเป็นคอนเทนต์นะครับผมชอบความเป็นเสียงของเขาเรียกว่าเหมือนนางเอกสมัยก่อน แม่งโคตรเหมือนไอ้สัตว์ จริงๆขาดแค่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้อยากอะไรนะแต่ก็มันก็ได้อยู่นะฮะหนึ่งคำพูดคำจา ทักษะในการพูดนะฮะ แต่ขาดเนี่ยคือฟิลเตอร์ขอได้ปะ คือไม่ได้บูลลี่นะเว้ยใครอย่าเพิ่งโจมตีกูใจเย็นคือมันเกือบได้ถ้าสมมติว่าเป็นแบบถ้าเป็นแบบ เกาหลีมาพูดหรือว่าอะไรมันดูแบบมุ้งมิ้งมากกว่า หรือเอาแม่สีตังมาก็ได้เอาแบบนั้นไปเลยอ่ะ มึงเข้าใจป่ะไม่ได้พาดพิงต้องขออภัยนะฮะ กู <laughs> มาครับคลิปนี้น่าจะเป็นการ adventure อะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นการเล่นเขาเรียกว่าอะไรวะลมป่ะพารามอเตอร์ป่ะไม่ใช่มันก็ต้องมีอะไรลากไปแล้วก็เหมือนคนก็จะบินไปตามเขาเรียกว่าพาราชูหรือป่ะใช่อย่างงี้ป่ะนะเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคลิปนี้เป็นอะไรยังไงครับไป โอ้โหยังแรงแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์อย่างโหลดเลยโหลดครับ แถวบ้านเรียกว่าไม่โต้ลม มีไว้แบบเขาเรียกว่ามีไว้ต้านแรงโน้มถ่วงก็พอ อย่าไปฝืนมันก็แบบนี้นะฮะ นี่น่าจะเหมาะเป็นกีฬากลิ้งคกลงภูเขามากกว่า เชื่อผมไหมล่ะ น่าสนใจนะฮะ <laughs> สงสารเครื่องยนต์อ่ะ คือมันเหยียบสุดจริงๆแล้วไปได้แค่นั้นน่ะ ต้องขออภัยผมไม่ได้บูลลี่ใครแต่จะบอกว่าเราพูดตามที่เห็นดีกว่านะฮะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้ช่วงนี้คือแบบไม่จะแบบบูลลี่หรือว่าเป็นการที่แบบเราไปพูดถึงนั่นนี่นี่มึงหุ่นดีมากอะดิกูขอโทษแล้วกัน กูแค่เห็นแล้วกูก็พูดออกมาแล้วกูคิดดังไปหน่อยขอโทษนะ จบ มาแล้วฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าหนักใจที่สุดในการนำเสนอครับไม่รู้จะเอามาดีหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ให้ภาพมาเล่าเรื่องดีกว่าครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับผู้นำคิมจองอึนนะครับหรือคิมจองอิลปะวะผมจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่อเหมือนกันหมดเลยอ่ะ แล้วก็ด้านขวานะเป็นผู้นำทางด้านรัสเซียนะครับก็คือน่าจะรู้จักกันอยู่ ใช่ครับบารักโอบามาฮะ คนละประเทศไอ้บ้า ท่านผู้นำท่านนี้สองท่านนี้คือเหมือนกับมาประชุมกันที่ที่หนึ่งแล้วกันครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปมันเป็นยังไงครับไป ดีป่ะเอาดูนะ ไปให้ภาพมันเล่าเรื่องไป ชนกันแล้วยังไงต่อ มอง เอาไงดีวะเอามี shot feel นิดนึงโอเคไม่กินเอาวางเฉยๆก็ได้ <laughs> ไอ้คือว่าไปดูประวัติกันก่อนดีกว่าฮะ ท่านผู้นำท่านหนึ่งเป็นสายลับของโซเวียต แล้วท่านผู้นำอีกด้านหนึ่งก็เก่งด้านเรื่องการใช้การลอบอ่ะ จะคิดว่าใครไว้ใจใครได้บ้างอ่ะ เอาแค่นั้นดีกว่าอันนี้พูดถึงหนังเรื่องนึงนะฮะเป็นการโชว์หนังเรื่องนึงครับไม่ได้พูดถึงประเด็นทางการเมืองอะไรนะฮะช่วงนี้กำลังร้อนแรงด้วย ประมาณนั้นแหละเอาแค่นี้ <laughs> เอาละฮะคลิปถัดมาเป็นคลิปเกี่ยวกับรถทางด้านขวานะครับกำลังจะถอยเข้าซองครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรน่าสนใจนะครับไปดูกันดีกว่าครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรครับไป อ๋อกำลังถอยเข้าฮะ เอา นี่คือกอแบบไวนะครับเอาแล้วถอยเข้าแล้วเอาคุณผู้หญิงเอาลงมาทีนึงแล้วถอยดูทีนึงลงมาทีนึงแล้วดูอ๋อเข้าซองได้แล้วครับยังไงต่อครับ ฟ้าบฮะข้างบนข้างบน อ๋อถอดหลัง <laughs> ไอ้เหี้ยถอดหลังคาแล้วปีนออกหลังคา เดี๋ยวคุณป้า แล้วมึงออกไงอะ คือออกไงไม่รู้นะครับแต่ไอ้รถคันที่จอดตะเกียแม่งเข้ายังไงก่อน เนี่ยดูดิไอ้จากที่แม่งถอยมาฮะไอ้ป้าแม่งสุดกว่าคือแม่งรถไม่มีซันรูฟหรือไม่รู้แม่งถอดหลังคาไม่รู้ป่ะน่าจะมีซันรูฟนะฮะ ป๊าบโอเคโยนออกฟุบฟุบฟับฟับกระโปรงกระเป๋าออกครับแล้วปีนออก <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงเก่งเรื่องปีนฝ้าด้วยมึงเนี่ยมึงกุนกูปะเนี่ย นี่ไงฟ้าบนี่ไอ้นี่เข้าไม่ได้อะ <laughs> เป็นกูก็งง แต่กูส้นตีนครับแต่มึงออกไม่ได้นี่แหละของจริง ไม่ต้องจอดขวางมึงอย่างเงี้ยแหละมันออกไม่ได้ คลัช มาครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับน้องคนหนึ่งกำลังจะนั่งอ่านหนังสือหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เปิดอยู่ตรงหน้ากลางครับแล้วก็มีเทียนอยู่เล่มหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะไว้ทำอะไรหรือเปล่าครับไปดูกันดีกว่าครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้บ้างไป
มาครับผมจะมาอ่านหนังสือจนกว่าเทียนจะดับนะครับ
อ๋อน้องบอกว่ามาครับจะมาอ่านหนังสือจนกว่าเทียนจะดับครับไป แล้วก็จุดเทียนนะครับ
นี่ผมทำจริงนะ ผมจะเป็นเด็กตั้งใจเรียนแล้วนะ
จะตั้งใจเรียนแล้วนะ มาผมก็ตั้งใจดูนะ
หน้าไหนวะ ไม่ใช่
<coughs> ฮะ อ๋อมันเล่มมันใหญ่เลยพลิก แรงหน่อย
ปวดหลังว่ะ
เออปวดหลังอ๋อ โอเคโอเคโอเคปวดหลัง เอ้ยปวดยุงกัดหรือเปล่า อ๋อ
อุ้ยอะไรกัดอีกวะ
เออ ใบก้อนไหมลูก <laughs>
เฮ้ยนี่ต้องจด
อ๋อ เออ
ต้องจดอันนี้ต้องจด
ครับ เอ้า
นอนนับนอนนอนนอน
เอ้า เออเทียนดับแล้วนอนได้ ได้เหรอวะ มึงเป่าชัดๆนะช็อตสุดท้ายเนี่ยกูเห็นนะเนี่ย อ่ะ เนี่ยช็อตท้ายดูดิ ถอนหายใจ <laughs> โอเคมึงนอนมึงต้องอ่านหรอเชื่อกู เป็นกำลังใจให้ใครสักคนหนึ่งที่กำลังอ่านหนังสือนะครับก็ขอให้อย่าทำแบบนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวก็นั่นแหละ เจอกันตอนลงซ้ำลงซ่อม ด้วยความปรารถนาดีจากกูเลยแหละ ไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับอาจจะน้อยแต่ 100% นะครับ อาจจะดูมีการกดซาวหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างไม่เข้าที่เข้าทางต้องขออภัยเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ผมถูกไล่ออกจากบ้านฮะ เป็น homeless นิดนึงฮะ นะฮะก็ดูจากการวางเฟรมหรือว่าเป็นการอัดก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าลังโจร แต่จะทำให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องนะครับใครชื่นชอบนะครับติดตามกดไลค์คลิปนี้เยอะๆฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้จะอ่านและจะเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับ EP หน้า ก็เป็นน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เขาเรียกว่าสั้นๆนะครับไปดูกันได้นะครับก็เป็นคลิปย้อนหลังครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องมุกมีมเก่าๆเรื่องของแบบเขาเรียกว่าเป็นการขุดความทรงจำของผมที่ผมได้มีไว้ในเขาเรียกว่าคลาวด์นะครับก็ใครชื่นชอบก็ไปดูกันได้ย้อนหลังแต่พรุ่งนี้มีตอนใหม่มานะครับไปดูกันนะครับผมไปขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอให้มีความสุขในวัน ศุกร์ที่อะไรวันหยุดนี่หว่า หรือวันศุกร์เนี่ย ไปแยกย้าย